แน่นอน บางคนบอกว่าการมีปฏิสัมพันธ์กับสัตว์นั้นดีต่อสุขภาพของเรา แต่ผมขอโทษที่ต้องพูดแบบนี้นะ แต่มันใช้ไม่ได้กับสัตว์ทั้งหมด เพื่อให้มั่นใจว่าคุณจะปลอดภัย เรามาดูสิ่งที่ควรหลีกเลี่ยงกันดีกว่า โดยเฉพาะการจุ๊บกับพวกมัน ไม่ใช่ว่าคุณจะอยากจับหนอนเล่นหรอก แต่ให้อยู่ห่างจากหนอนริบบิ้น มันมองเห็นได้ง่าย เพราะหนอนที่ยาวและผอมเหล่านี้มักมีสีสันสดใส คุณจะเห็นพวกมันบางส่วนอยู่ในมหาสมุทร ในขณะที่สายพันธุ์อื่นๆก็อาศัยอยู่บนบกได้เช่นกัน หนอนริบบิ้นมีลักษณะเฉพาะที่เรียกว่างวง ซึ่งเป็นท่อยาวและบางที่ใช้จับเหยื่อ พวกมันมักมีความยืดหยุ่นสูง และสามารถยืดตัวเพื่อจับอาหารหรือรัดสิ่งต่างๆ หนอนริบบิ้นบางตัวก็มีพิษด้วย โดยมักจะแอบปล่อยสารอันตรายเข้าไปในเหยื่อ ยิ่งไปกว่านั้น พวกมันยังสามารถหลั่งเมือกที่อาจทำให้ผิวระคายเคืองได้อีกด้วย มาดูหอยทากทรงกรวยกันหน่อย มันอาศัยอยู่ในมหาสมุทร มักจะอยู่ในน้ำอุ่นและน้ำตื้นใกล้แนวปะการัง พวกมันมีหลากสีและลวดลายต่างๆ และใช้เปลือกยาวแหลมเพื่อซ่อนและป้องกันตัวเอง นอกจากนี้ยังมีลิ้นแหลมยาวซึ่งอาจเป็นอันตรายได้ มันเรียกว่าราดูล่า และหอยทากใช้มันเพื่อจับเหยื่อ ภายในลิ้นมีฟันเล็กๆที่แหลมคม เมื่อมันเห็นปลาหรือสัตว์ตัวเล็กอื่นๆ มันจะยิงลิ้นออกมาและแทงฉมวกเข้าไปในเหยื่อ ฉมวกเหล่านี้มีพิษปกคลุมอยู่ ซึ่งอาจทำให้เหยื่อเจ็บหนักได้ พิษของมันยังเป็นอันตรายต่อมนุษย์ได้ ดังนั้นควรระมัดระวังหอยชนิดนี้ มนุษย์และปลาแลมเพลมีความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างซับซ้อนมานานหลายปี ถ้าคุณไม่เคยได้ยินมาก่อน พวกมันเป็นปลาคล้ายปลาไหลที่มีลักษณะไม่ธรรมดา มันมีปากเหมือนท่อและมีฟันที่น่ากลัว พวกมันเป็นปรสิตที่เกาะติดกับปลาตัวอื่น และกินเลือดและเนื้อเยื่อของพวกมัน คุณจะพบพวกมันทั้งในน้ำจืดและน้ำเค็ม แม้จะดูน่ากลัว แต่คนก็กินมันมาเป็นเวลานานแล้ว คนมีเงินและมีอำนาจบางคนในอดีต เช่นกษัตริย์และจักรพรรดิชอบเอามันมาเป็นอาหารเย็นจานโอชะ มีเรื่องราวเกี่ยวกับกษัตริย์องค์หนึ่ง ที่กินปลาแลมเพลเข้าไปเยอะมาก และในที่สุดเขาก็เสียชีวิต มันอร่อยสำหรับบางคนแต่ค่อนข้างอันตราย พวกมันสร้างปัญหาให้กับมนุษย์ได้ เพราะพวกมันสามารถติดกับผิวหนัง และใช้ฟันแหลมคมของพวกมันกินเลือดและเนื้อเยื่อของ host นี่ทำให้มันมีฉายาว่าปลาแวมไพร์ ปลาแลมเพลสามารถสร้างความเสียหายอย่างรุนแรงต่อ host ของมัน เนื่องจากสิ่งต่างๆ เช่นการติดเชื้อ หรือการสูญเสียเลือด ยิ่งไปกว่านั้น แผลที่เกิดขึ้นอาจรักษาได้ยาก และอาจทำให้เกิดแผลเป็นได้ ปลาแลมเพลอาจไม่ใช่ปลาในฝันของคุณ แต่พวกมันจะดูสวยขึ้นทันทีถ้าไปอยู่ข้างๆปลาแฮกฟิช มันเป็นปลาที่มีลักษณะคล้ายปลาไหลที่อาศัยอยู่ในมหาสมุทร มีลำตัวยาวลื่นและไม่มีเกล็ด แต่มีชั้นเมือกที่สามารถปล่อยออกมาเพื่อป้องกันตัวเองจากผู้ล่า หรือช่วยให้มันเคลื่อนที่ผ่านน้ำได้ ปลาแฮกฟิชเป็นสัตว์กินซาก และจะกินสัตว์ในมหาสมุทรที่ตายไปแล้ว โชคดีที่พวกมันไม่โจมตีหรือทำร้ายมนุษย์ แต่คุณควรหลีกเลี่ยงปากที่อันตรายของพวกมัน เพราะพวกมันอาจมีแบคทีเรียอันตรายอยู่เป็นจำนวนมาก พวกมันไม่ได้กินอาหารสะอาดๆนะ คุณคงเข้าใจว่าผมหมายถึงอะไร พวกมันอาจเป็นปัญหาสำหรับนักดำน้ำหรือชาวประมงได้ เพราะมันสามารถปล่อยเมือกที่ไปเกาะอวนจับปลา และทำให้มองเห็นน้ำได้ยาก เนื่องจากพวกมันมักจะกินซากสัตว์ในมหาสมุทร ปลาชนิดนี้จึงค่อนข้างเหม็นด้วย ปลาฉลามคุกกี้คัตเตอร์เหรอ มันอาจฟังดูน่ารักเมื่อคุณได้ยินครั้งแรก แต่สิ่งมีชีวิตเหล่านี้ค่อนข้างอันตรายได้ พวกมันเป็นปลาตัวเล็กที่ได้ชื่อมาจากวิธีการกินอาหารที่เป็นเอกลักษณ์ ปลาฉลามชนิดนี้มีปากกลมเล็กๆ และมีฟันที่น่ากลัวมาก ฟันของมันกัดเนื้อออกจากเหยื่อได้โดยตรง เหมือนที่ตัดคุกกี้ทิ้งรอยไว้บนแป้ง คุณจะพบพวกมันได้ในน่านน้ำเขตร้อนทั่วโลก และสิ่งที่อันตรายยิ่งกว่านั้นก็คือ พวกมันมักจะว่ายอยู่ใกล้ผิวน้ำ ดังนั้นเราจึงมีแนวโน้มที่จะเจอกับปลาเหล่านี้มากขึ้นเมื่อเล่นเซิร์ฟหรือว่ายน้ำ เคยได้ยินเรื่องแพนด้าขยะไหม ถ้าคุณไม่เคยได้ยินมาก่อน นี่คือชื่อเล่นของแรคคูนจอมซน พวกมันเป็นสัตว์ตัวเล็กมีขนยาว มีรอยขาวดำบนใบหน้า และมีหางเป็นพวง สิ่งมีชีวิตเหล่านี้มีชื่อเสียงในด้านพฤติกรรมที่ซุกซน เช่นการค้นถังขยะเพื่อหาอาหาร มักพบใกล้ป่าและออกหากินมากขึ้นในตอนกลางคืน แม้แรคคูนจะดูไร้เดียงสา แต่แรคคูนก็อาจเป็นอันตรายได้ถ้ามันเลียคุณ เพราะน้ำลายของพวกมันอาจมีแบคทีเรีย หรือโรคที่เป็นอันตรายได้ ทางที่ดีควรหลีกเลี่ยงการสัมผัสกับแรคคูน และขอความช่วยเหลือถ้าคุณถูกแรคคูนเลีย เผื่อไว้นะ โอกาสที่คุณจะเจอสลาแมนเดอร์โอฮากันนั้นค่อนข้างน้อย แต่คุณรู้ไหมว่าลิ้นของมันเป็นอันตราย และมีความเร็วมาก สลาแมนเดอร์ชนิดนี้พบได้ในภูมิภาคโอฮากาของเม็กซิโก มันมีลำตัวสีน้ำตาลเข้มหรือสีดำ และมีสีส้มหรือสีเหลืองสดใสบนแขน ขาและหาง มันใช้เวลาส่วนใหญ่อยู่บนต้นไม้ และกินแมลงเป็นอาหาร มันเป็นสัตว์กลางคืน และเมื่อถูกคุกคาม มันสามารถปล่อยสารที่เป็นอันตรายออกจากผิวหนัง เพื่อปกป้องตัวเองจากผู้ล่า อย่างไรก็ตาม การศึกษาใหม่พบว่าสลาแมนเดอร์ยักษ์ตัวนี้มีกล้ามเนื้อที่ทรงพลังที่สุด มันสามารถยิงลิ้นออกมาด้วยพลังที่สูง จนสิ่งที่ไปโดนอาจเกิดความเสียหายร้ายแรงได้ มันยังสามารถยื่นลิ้นได้มากกว่าครึ่งหนึ่งของความยาวลำตัว ในเวลาเพียง 7 มิลลิวินาที ห่านเป็นสัตว์ที่ค่อนข้างจะธรรมดา ถ้าคุณเคยใช้เวลาอยู่ในฟาร์ม คุณคงได้พบกับสัตว์ปีกที่แข็งแรงพวกนี้แน่นอน พวกมันชอบเดินไปทั่ว แต่พวกมันสามารถก้าวร้าวเพื่อปกป้องอาณาเขตและลูกของมัน ไม่น่าแปลกใจเลยที่ฟาร์มบางแห่งใช้สัตว์ชนิดนี้เฝ้าฟาร์ม ส่วนใหญ่เป็นเพราะพวกมันตกใจเสียงรบกวนได้ง่าย และทำให้เจ้าของฟาร์มรู้ว่ามีสิ่งผิดปกติเกิดขึ้นในบริเวณนั้น อย่างไรก็ตามห่านอาจเป็นอันตรายได้ถ้าพวกมันกัดคุณ ปากของพวกมันอาจทำให้เกิดอาการบาดเจ็บ และยังเป็นพาหะของแบคทีเรียที่อาจนำไปสู่ปัญหาอื่นๆได้อีกมากมาย สิ่งสำคัญคือต้องหลีกเลี่ยงการเข้าใกล้ หรือมีปฏิสัมพันธ์กับห่าน ในลักษณะที่อาจกระตุ้นให้พวกมันกัด รายชื่อสัตว์ที่คุณไม่ควรปล่อยให้มันเลีย ไม่ได้จบลงด้วยสัตว์ดุร้าย ลองดูสัตว์เลี้ยงอย่างแมวด้วย ลิ้นของพวกมันประกอบด้วยหนามเล็กๆ ที่หันไปทางด้านหลัง ที่เรียกว่าปุ่มพาพิเล ซึ่งช่วยพวกมันแต่งขนและกินอาหารได้ ปุ่มเหล่านี้ทำจากเคราติน ซึ่งเป็นโปรตีนชนิดเดียวกับที่พบในเล็บ และเส้นผมของมนุษย์ ถ้าคุณเคยถูกแมวเลีย คุณจะรู้สึกถึงความรู้สึกนี้ เหมือนถูกกระดาษทรายถู ลิ้นที่หยาบของแมวอาจทำให้เกิดการระคายเคืองต่อผิวหนัง ถ้าถูกเลียบ่อยๆ หรือรุนแรง เช่นเดียวกับสุนัข สุนัขของคุณอาจมีแบคทีเรียอยู่ในปาก ซึ่งอาจทำให้คุณเกิดปัญหาได้ มันสามารถติดเชื้อแบคทีเรียได้โดยการดม กินมูลสัตว์ หรือดื่มน้ำสกปรก บางครั้งสุนัขก็มีแบคทีเรียเหล่านี้อยู่ในร่างกาย แต่มันก็ไม่ได้ดูป่วย ดังนั้นคุณอาจสับสนได้ง่าย ว่าสุนัขของคุณมีสุขภาพดีจริง ๆ หรือเปล่า ถ้าคุณไม่อยากมีปัญหาจากแบคทีเรียในปากของมัน ให้หลีกเลี่ยงอย่าให้พวกมันเลียปากหรือจมูกของคุณ และล้างมือและหน้าให้สะอาดหลังจากจุ๊บพวกมัน ถ้าคุณใช้ชีวิตอยู่กับสุนัขและไม่สามารถหลีกเลี่ยงสิ่งนี้ได้ การจูบสุนัขที่แก้มแทนการจูบที่ปากเป็นตัวเลือกที่ปลอดภัยกว่า การปล่อยให้สัตว์เลี้ยงเลีย สามารถกระตุ้นพฤติกรรมไม่พึงประสงค์ได้ เช่นการขออาหารหรือเรียกร้องความสนใจ สัตว์เลี้ยงบางตัวอาจมีอาการแพ้ที่สามารถแพร่สู่มนุษย์ผ่านทางน้ำลายได้